มาเป็นแบบนี้
อ๋อ
แต่นี่ประมาณอยู่เป็น10มื้อได้จังลงมานี่ได้เพราะว่าต้องไปฝุ่นก่อนนี่มาสิ
เอาเด้อ
เฮ็ดให้มันย่อยเฮ็ดให้มันน้ำ
เอาความรู้ด้วยค่ะมื้อนี้กัน
แม่นแม่นบัดนี้
ครับพี่น้องพามาส้มกาแฟครับมื้อนี้
ใส่ไหม
ว้า ขายแต่
กาแฟครับกาแฟกาแฟสดๆเป็นกาแฟสดปากซ่องเมืองหนาวครับ
เขามาใหม่เขาสิมา
กาแฟ
จนเบิดนะหลังจากได้ประมาณอยู่หม่องจุดหนึงก็เอาลงไปฮะ บูดแม่เพราะว่ามันบ่ทันนั่น มัน
บ่ทันแห้งตัวนี้เนาะ
พายุเขาแน่
เนี่ยมึงกันแหละเขามาให้เบิ่งว่าซื้อเต็มบาท
บ่แม่นหมอนี่บ่
กินมาท่านใดเนี่ย
มันยังหนัก
มันต้องเอาไปสีก่อนบ่
บ่เอานี่ไปตากนี่ประมาณอยู่หม่อง4-5มื้อแล้วก่อนเสด็จน้ำบ่มีน้ำจังคอยเอาลงไป
เอาฟังนี่เอาฟังนี่
อันนี้เป็นเงินของผม
เอายังไงก่อน
มือนี่เฮ็ดจังซี่
เนี่ยนะจับพูนตัวนั้นผมพี่ว่าเบิ่งตัวมันแห้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวถ่ายรูปนะพ่อแดงพ่อแดงไอ้ถ่ายรูป
สวนมาเลยสิถ่ายลงนี่
สวนนะ อ้าวโซ่เนี่ยพอแดงหอดมันไหมอ่ะหนึ่งสองแป๊บซี่อีกจะคาเนี่ยครับอ่ะหนึ่งสองแป๊บซี่โอเค
พูนตัวนั้นมันครับ
อันนี้รูป
พายุแมนโบ้ยบ่แมนตัวนี้มันติปิกาอาราบิกา
อาราบิก้า
พี่ตัวนี้พี่มัน
เอสเปรสโซ่มาเลยเท้า
ตัวนี้
สวนนี่เขาสิขายนี่เขาสิขายลูกอีกหอมหอมอีกคนจักบาท
หอมแห้ง
นี่พ่ออันตอเฮ็ด
2 ตัน
โอ้ย
2 ตันแบบ2 ตันนี่จังมาได้สัก
หอมเนาะ
กาแฟเด้อมื้อนี้มาหอด
กาแฟได้อครับให้กาแฟครับมื้อนี้ครับ มาชมไร่กาแฟครับวันนี้มาถ่ายรูปกันหลายๆคนนะครับ แม่มาเจ้าของบ้านให้ถ่ายรูปมั้ยเนี่ย
เจอของเขายังอันนี้กันอยู่นะสัมผัสกันอยู่สัมผัสกัน
นั่นจักแล้ว
บ้านอาจารย์ต่อมเนี่ยเพิ่นพี่น้องจักกันเลย
อืม
เอาละบานนี้สายบุญมาเจอสาย
นั่นมันต้องมาเจอกันนะโหลดเด้ ใจบุญน่ะ
เจ้าของกาแฟเด้อ
อ่ะหนึ่งสอง เปิดเปิดแน่เปิดแน่เขาจังสิหูเฮา
คือหาในมันจะได้ในหนึ่งเอาง่ายๆซะ
อ่ะหนึ่งสองแป๊บซี่
หมอนี่ก็ร้อยกันหมอนี่พอแล้ว
เอาท่าไม่แน่ท่าไม่แน่อ่ะหนึ่งสอง
นี่งาม
แป๊บซี่ พ่อจังหวัดนะครับพ่อแดงพ่อแดง ขอจังหวัดแดงงามๆอ่ะหนึ่งสองแป๊บซี่
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาไว้มาตั้งไหนเอาเอาแต่เอา อ่ะหนึ่งสองแป๊บซี่
ตัวนี้เดือนกว่า จนข้อ
โอเค เดี๋ยวจังส่งให้เดี๋ยวจังส่งให้
ก็ได้ บัดจังบวกไล่บวกอะไรกัน
บวกไล่พอ
เป็นหมากซอง ตัวหมากซองเป็นตัวหัว มันมีอีกอยู่ซางเฮาอีก
เอาเบี้ยมันโลด
แม่ ตัวนี้ยังไปขั่วอยู่ โอ้ ยังไปสีอีกเลย จังมาขั่ว สีอีกบาดหนึ่งแล้วแต่ตลาดต้องการ หมอนี่แซ่บกว่า แซ่บกว่านี้ แต่หมอนี่เฮ็ดยากกว่านี้ เพราะว่าเพิ่นนี่ประมาณอยู่ 2 อาทิตย์ได้ แต่เพิ่นบ่ได้เบือน
หมายความว่าเขาเอามาขายแบบนี้เลย
บ่ แบบนี้
เอามาแบบนี้ เอาเก็บเม็ดสดมาแบบนี้เลย ไม่ดิบแต่เอาใส่กันเลยบ่
แม่น เพราะว่าเขาเก็บมาราคาทั่วไปนี่ มันก็ตีบ่ได้แล้ว เพราะว่าคนเบิดบ้านเนาะ เขาเก็บบ่ได้คือเฮา
ครับพี่น้อง มาชม
ต้องมาเฮ็ดเองแบบนี้
สวนกาแฟ
แม่น
ของพ่อแดงนะครับ พ่อแดง อินสุวรรณนะครับ ปากซองเมืองหนาวครับ นี่ก็คือพื้นที่จริงนะครับ เป็นทุกขั้นตอนกระบวนการครบนะครับ
แล้วไปคัดเม็ด
กระบวนการผลิต
คือเอาหมากที่ว่านี่หมากบ่ดิบอะนะ ไปเป่ากาบอีกบาดหนึ่ง จังได้คุณภาพ
สวยๆ งามๆ
แต่ว่าตัวนี้มันผ่านเลย เพราะว่า
สวยงามมากเลย
มันจะหิวออก หมอนี่ผ่านเลย
จบแล้วก็ต้องไปดีดสีเอาอีก
หมอนี่ตกประมาณอยู่
เดี๋ยวนะ
สาม เกือบจะ 10 สอบนะ
ที่เห็นว่ากัน
10 สอบ ประมาณอยู่ 300 โลต่อสาด
อู้ 300 โล
ตกประมาณอยู่ 30 ล้าน สาดเดียว
30 ล้าน
สาดเดียวนี่ 30 ล้านต่อสาด
ถ้าเงินไทยก็ประมาณ 300,000 แสน 50,000
สอง สาม สี่ นี่มัน 100 ปลายล้านเนาะ 120 ก็ตกประมาณอยู่ โอ้ย สิไร
เข้าๆ เลย
บางเด้อ
60,000